รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับในฐานะเป็นฝ่ายสนับสนุนการปฏิบัติการนะครับและนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT นะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนในฝ่ายปฏิบัติการเช่นกันนะครับจะได้รายงานให้พี่น้องประชาชนทราบถึงสถานการณ์ในแต่ละ เขตและในแต่ละพื้นที่ที่แต่ละท่านนั้นเป็นผู้รับผิดชอบนะครับผมขออนุญาตเริ่มจากท่านรัฐมนตรีธีระวงศ์สวัสดิ์เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์น้ำครับอ๋อครับขอท่านพลเอกประชากรนะครับขอสถานการณ์น้ำโดยทั่วไปครับ
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ก็ขอเรียนว่าวันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วที่ ศูนย์ปฏิบัติการ ช่วยเหลือผู้ประสบ อุทกภัยนะครับ ได้เปิดดำเนินการมาที่ สนามบินที่ ดอนเมืองแห่งนี้นะครับ ก็ใครที่จะกราบเรียนให้พี่น้องได้กรุณาทราบนะครับว่า สถานการณ์ ในกทมนั้นนะครับ คาดว่า ไม่มีผลกระทบในขณะนี้ สบคได้ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะครับ และขอยืนยันว่าสถานการณ์น้ำในกทม ยังไม่มีอะไรที่น่าวิตก ก็ขอเรียนพี่น้องประชาชน ได้สบายใจ หากมีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับ สบคจะแจ้งให้ทราบต่อไป แต่ในขณะนี้ผมขอเรียนยืนยันเลยนะครับว่า ยังไม่มีเหตุการณ์อะไร คงไม่ต้องวิตกอะไรครับ
น้ำที่คลองบ้านพร้าวนะครับซึ่งขณะนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการเข้าไปแก้ไขและสร้างผนังกั้นน้ำเพิ่มเติมนะครับในการที่จะกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุมชนของพี่น้องประชาชนนะครับในเชิญท่านรัฐมนตรีสุกำพลครับ
ประตูน้ำที่ซ่อมอยู่นะครับ วันนี้ก็ซ่อมได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะซ่อมเสร็จก็คงจะปัญหาที่เกิดขึ้นจากต้นตอตรงนี้ก็คงจะหมดไปนะครับ ก็ ให้สบายใจได้ว่าเราซ่อมเสร็จแล้วต้องซ่อมกลางคืนนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับส่วนสถานการณ์น้ำโดยทั่วไปนะครับต้องเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีธีระวงศ์สวัสดิ์ครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ครับผมก็ญาตกราบเรียนว่าปีนี้บ้านเราโชคไม่ดีตามที่ท่านทราบนะครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเราได้รับอิทธิพลตั้งแต่ ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตลอดจนอิทธิพลจากพายุที่พัดเข้าหาเรานะครับ ตั้งแต่พายุไหมานกเต็งและก็ไหถางและก็เนสาดไล่จนมาถึงนาแกสุดท้ายนะครับ จึงทำให้ปริมาณน้ำต่างๆที่ไหลลงมานะครับค่อนข้างที่จะมากนะครับ ซึ่งวันนี้ปริมาณน้ำที่ยัง ท่วมขังอยู่บริเวณเหนือจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีเป็นปริมาณมากแต่พี่น้องอย่าเพิ่งตกใจนะครับถึงแม้ว่าปริมาณน้ำที่ท่วมอยู่ที่นครสวรรค์เหนือนครสวรรค์ขึ้นไปไม่ว่าพิษณุโลกพิจิตรก็ดีนะครับปริมาณน้ำทั้งหมดนี้ไม่ได้ออกมาทีเดียวทั้งหมดปริมาณน้ำนี่ค่อยๆทยอยออกนะครับออกมาที่เราถึงได้เฝ้าสังเกตที่จุดวัดน้ำที่นครสวรรค์นะครับซึ่งกรมชลประทานเองก็ได้คาดการณ์ไว้ว่าปริมาณน้ำสูงสุดที่นครสวรรค์นะครับจะอยู่ในวันที่ 12-13 นะครับเพราะเราคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำที่ผ่านนครสวรรค์ก็อยู่ที่ประมาณ 4,800 ถึง 4,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งข้อเท็จจริงวันนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะปริมาณน้ำที่ผ่านนครสวรรค์อยู่ที่ประมาณ 4,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งเห็นแล้วน้ำที่ส่งแล้วก็มีแนวโน้มแต่ส่งอยู่อย่างนี้ก็แปลว่าน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะส่งไม่น่าจะมากไปกว่าที่เราคาดการณ์เอาไว้นะครับซึ่งก็ไล่ลงมาจะเห็นว่าที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยาก็ดี ประมาณวันที่ 13 14 ที่เราคาดการณ์เอาไว้นะครับก็วันนี้ตัวเลขที่ออกมาก็ต่ำกว่าตัวเลขที่เราคาดการณ์ไว้นะครับรวมทั้งที่จุดสุดท้ายที่เราเฝ้าระวังนะครับหลังจากน้ำที่ผ่านมาจากลพบุรีก็ดีแม่น้ำป่าสักก็ดีนะครับแม่น้ำน้อยก็ดีที่มารวมกัน ที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งที่เราคาดการณ์เอาไว้นะครับอยู่ที่อาจจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 4,800 ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่เกินนะครับก็ยังคาดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราคาดการณ์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้ถึงสร้างความมั่นใจให้กับ ทางศูนย์ของเรานะครับว่า แนวโน้มต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่ผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณวันที่ 16 หรือ 17 ซึ่งมวลน้ำทั้งหมดนี้จะมาถึงที่จุดที่เราเฝ้านะครับที่สะพานพุทธเนี่ยกรมชลประทานคาดการณ์ว่าระดับน้ำนี่จะอยู่ที่ 2.4 เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับซึ่งคันกั้นน้ำของกทมก็อยู่ที่ 2.5 นะครับและตรงนี้เองนะครับ จะทำให้ทางศูนย์ของเรามีความมั่นใจจากการดูตัวเลขที่กรมชลประทานคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องกรุงเทพมหานครก็น่าจะมีความ คลายความวิตกกังวลต่างๆลงไปได้นะครับครับก็ขอเรียนข้อมูลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
ครับสำหรับเรื่องของการเตือนภัยนะครับและก็เรื่องของ ICT นะครับเรียนเชิญ ท่านอนุดิษฐ์นาครทัพนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการเตือนภัยและมาตรการในการเฝ้าระวังของศูนย์ครับ
ครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้ต้องกราบเรียนนะครับว่าผลกระทบที่อาจจะมาเพิ่มเติม จากปริมาณน้ำที่ได้ เคลื่อนตัวนะครับจากทางภาคเหนือที่จะลงมาสมทบนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีเกษตรนั้นได้บอกเรื่องของปริมาณน้ำที่ตรวจสอบที่ บริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยารวมไปถึงที่บางไทรไว้ชัดเจนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหากเราพิจารณาร่วมกับปริมาณของน้ำฝนนะครับที่จะมีการตกเพิ่มเติมขณะนี้ก็ต้องกราบเรียนยืนยันกันอีกครั้งนะครับว่าในส่วนของร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณภาคกลางและก็กรุงเทพมหานครนั้นเป็นร่องมรสุมที่เกิดขึ้นประจำนะครับในทุกฤดูฝนของประเทศไทยดังนั้นปริมาณน้ำดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั้นก็คาดว่าจะไม่ได้มีผลกระทบนะครับ ในปริมาณน้ำที่จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ ทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับส่วนเรื่องของพายุนะครับที่เราได้เฝ้าระวังอยู่ในขณะนี้พายุบันยันนะครับที่ก่อตัวขึ้นฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เปลี่ยนเป็นพายุโซนร้อนนะครับแล้ววันนี้เนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยืนยันนะครับเราคาดว่าจะอ่อนตัวแล้วก็หมดสภาพของความเป็นพายุเมื่อขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามดังนั้นพายุก้อนนี้นะครับก็จะไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใดกับประเทศไทยครับเพราะนั้นในช่วงนี้จากการเฝ้าระวังของ หน่วยงานต่างๆที่ได้ตรวจสอบนะครับทั้ง เรื่องของสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาทั้งสภาพของน้ำทะเลนะครับที่ขึ้นและลงจากกรมอุทกศาสตร์ตลอดจนการบริหารจัดการระบบของการไหลของน้ำจากกรมชลประทานนะครับรวมไปถึง กระทรวงทรัพยากรที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบสภาพดินที่ชุ่มน้ำเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นยังไม่มีนะครับสภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ยืนยันได้ครับจะเป็นสถานการณ์ที่ทรงตัวและไม่มีสถานการณ์อะไรมาเสริมที่จะทำให้พี่น้องประชาชนต้องวิตกเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับขออนุญาตเรียนให้สื่อมวลชนและก็ ชาวต่างชาติได้ทราบเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
Good evening. Operation status for now, we can control the situation. If there is any change, we will inform you immediately. For now, with the Pathum Thani Watergate, we have upgraded our status repair from 50% now to 70% and it's under control. So far, we knew that there's a lot of water in Nakhon Sawan, but not all the volumes of water will flow down immediately. At this point, the flow ratio is around 4,700 million cubic inches, and so far, Chao Phraya River is lower than, this type of flow is lower than our earlier estimate. It is within our manageable range.
And the critical day for us would be the October 16 and 17. Those are the day to watch. It will be critical. We expect the water level at Sapan Put to be at 2.4 meters and within the range of our water wall, which are set up at 2.5 meters. And as far as warning system is concerned, the impact of incoming flow are within our range, practically no rain above Bangkok. And the typhoon from the Philippines that are forming has been downgraded to a depression, which will have no impact on Thailand. This is a short summary. Thank you very much.
ครับสำหรับสถานการณ์น้ำนะครับและก็พื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับทางศูนย์สบคแห่งนี้จะได้ติดตามนะครับและรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบเป็นระยะระยะนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ